โรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 22 เดิมเป็นสาขาโรงเรียนนาแกพิทยาคม ได้รับอนุมัติเป็นสาขาโรงเรียน เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 มีชื่อว่า โรงเรียนนาแกพิทยาคม สาขาตำบลพุ่มแก นายมนัส บำรุงสวัสดิ์ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนนาแกพิทยาคม ได้ออกคำสั่งให้นายบุญเลื่อน สิมลี อาจารย์2ระดับ 6 เป็นผู้ดูแลสาขาโรงเรียน โดยให้ความอนุเคราะห์ครูอาจารย์ วัสดุอุปกรณ์ ไปช่วยเหลือในการดำเนินการเรียนการสอนเป็นอย่างดี โรงเรียนได้เปิดรับสมัครนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2535 ทำการเรียนการสอนณอาคารเรียนชั่วคราว ซึ่งชาวบ้านหนองหอยใหญ่ บ้านน้อยเจริญ และศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย จากจังหวัดสระบุรี กรุงเทพมหานคร เป็นผู้สร้างให้ ทั้งนี้อยู่ในความอุปถัมภ์ของท่านเจ้าคุณ พระสุนทรธรรมกร หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา โดยเอกเทศ มีชื่อว่าโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนประเภทสหศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ที่ 14 บ้านหนองหอไตร ตำบลพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่ 3 งาน 63 ตารางวา ได้รับบริจาคจากนางหลิงแสนสุภา นางดาวันแสนสุภา และนางคำจันทร์วิหารยนต์ สัญลักษณ์ของโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล พระธาตุพนมธรรมจักร ปรัชญาโรงเรียน ทันโตเศโธ มนุสเสสุ ผู้ได้รับการศึกษาดีเป็นผู้ประเสริฐที่สุด สีประจำโรงเรียน สีเหลืองเขียว คติพจน์ของโรงเรียน คุณธรรมดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาชุมชน คุณธรรมการปฏิบัติงานของโรงเรียน ตรงต่อเวลาและหน้าที่ จรรยาดีมีวินัย ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม นำชุมชนร่วมพัฒนา วิสัยทัศน์ โรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล เป็นสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกระบวนการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาประชากรวัยเรียนอย่างทั่วถึง เต็มตามศักยภาพ มีคุณธรรมนำความรู้ ก้าวสู่เทคโนโลยี ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัด และพัฒนาการศึกษา เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช 2558 พันธกิจ จัดกระบวนการเรียนรู้ให้ประชากรวัยเรียนอย่างทั่วถึง เต็มตามศักยภาพ คุณธรรมนำความรู้ ก้าวสู่เทคโนโลยี ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช 2558 เป้าประสงค์ 1. ประชากรวัยเรียนทุกคน ทั้งปกติพิการ ด้อยโอกาส ได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปี ตามสิทธิอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง 2. นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมนำความรู้สู่เทคโนโลยีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. นักเรียนสามารถใช้ภาษาในการสื่อสารกับประชากรในประชาคมอาเซียนได้อย่างน้อย 3 ภาษา ในวงเล็บ ไทย ลาว อังกฤษ ภายในปีพุทธศักราช 2558 บุคลากรโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล 1. นายสมชายบุญมั่งมี ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล 2. นายธนงศักดิ์แสนสุภา รองผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูล 3. นายณรงค์น้อยใหญ่ ครูคศ3ครูชำนาญการพิเศษ 4. นางนภาพรพลเมืองล่า ครูคศ3ครูชำนาญการพิเศษ 5. นางปรารถนาแพนสิงห์ ครูคศ3ครูชำนาญการพิเศษ 6. นางพัชรินทร์จิตจำนง ครูคศ3ครูชำนาญการพิเศษ 7. นางวันเพ็ญคำพิลา ครูคศ2ครูชำนาญการ 8. นายอภิชาติชาเลืองเดช ครูคศ2ครูชำนาญการ 9. นางนภพรเหล็กจาน ครูคศ2ครูชำนาญการ 10. นางสุดารัตน์วงศ์คำจันทร์ ครูคศ2ครูชำนาญการ 11. นายณัฐพงษ์อุ่นชัย ครูผู้ช่วย 12. ว่าที่ร้อยตรีสถาพรมั่นสง ครูผู้ช่วย 13. นางสาวสิทธิการเวียงนนท์ พนักงานราชการ 14. นายสันติแสนสุภา ช่างปูน การดำเนินงานของโรงเรียนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้จัดทำตามมาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประกอบด้วย 5 ด้าน 15 มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี มีสุนทรียภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างมีสติ สมเหตุผล ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ส่งผลให้คะแนนผลการทดสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา 2558 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มขึ้นในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มขึ้นทุกกลุ่มสาระ มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา ผู้บริหาร ครู ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล สถานศึกษามีการจัดหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการจัดสภาพแวดล้อม และการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษามีการสร้าง ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และบุคลากรของสถานศึกษา รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างบุคลากรภายในสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษากับครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา การพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นที่กำหนดขึ้น โรงเรียนได้จัดทำโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน บรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นของสถานศึกษา มาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริม การจัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษา ให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น จัดโครงการกิจกรรมพิเศษ เพื่อตอบสนองนโยบาย จุดเน้น ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา